ความดันเท่าไหร่อันตรายถึงชีวิต สวัสดีครับกลับมาพบกันกับหมอซันครับคลิปนี้ครับหมอจะมาบอกความดันเท่าไหร่ครับที่อันตรายถึงชีวิตครับและคุณครับถ้ามีภาวะความดันดังกล่าวนี้คุณต้องไปพบแพทย์ทันที อ่าเพื่อไม่ให้เป็นการที่คุณจะพลาดคลิปดีๆครับเวลาหมอซันมีคลิปดีมาแบ่งปันครับสำหรับใครที่อยู่ช่อง Facebook ครับคุณสามารถกดติดตามที่ ดรซัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับผมและสำหรับใครที่อยู่ช่อง YouTube คุณสามารถกด Subscribe นะครับได้ที่หมอซันหมอฝังเข็มครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องดีกว่าคลิปนี้ครับหมออาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับหมอโดยตรงนะครับแต่ว่าเป็นคนมันเป็นเรื่องราวที่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของความดันนึกภาพมาโอเคผมอาจจะเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องการจัดการเรื่องความปวดแต่วันนี้ขออนุญาตแตะเรื่องความดันสักนิดนึงนะเพราะว่ามีคนไข้คนหนึ่งครับมาปรึกษาของหมอซันครับว่าคือเขาอ่ะกินยาแก้ปวดครับจนปัญหาเรื่องความดันขึ้นและมีการแน่นหน้าอกอ่าเพราะฉะนั้นเรื่องราววันนี้นะถือว่าเป็นเรื่องราวสะท้อนให้คุณรู้แล้วกันว่าจริงๆแล้วถ้าคุณมีภาวะตัวเลขที่มันความดันสูงจนเกินไปเท่าไหร่ที่คุณต้องไปพบแพทย์ทันที อ่ะ ภาษาไทยก่อนภาษาไทยไอ้ภาวะความดันนี้เขาเรียกว่าภาวะความดันที่อยู่ในภาวะฉุกเฉินอ่าอันนี้ผมโค้ดมาจากที่หนึ่งจะไม่ได้แล้วนะก็คือเป็นภาวะที่อยู่ในฉุกเฉินถามว่ามีตัวเลขก็ไหมหมอซันคนอื่นทุกคนเข้าใจอยู่นะว่าปกติความดันเราอยู่ที่ไหนครับทุกคนครับ ความดันปกติอยู่ที่ไหนครับความดันปกติของเราก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบอ่าใช่ไหมหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบเนาะถ้าความความดันสูงเราเท่าไหร่ครับทุกคนถ้าความดันสูงคือเอาหนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ โอเคไหมนะแต่ถ้าสมมติความดันที่สูงมากเกินไปคือหนึ่งร้อยแปดสิบ เก้าสิบ ผมเลยว่าถ้าคลิปนี้ถ้าใครที่เป็นคุณฟังคุณต้องรู้เลยครับเพื่อที่คุณจะได้สังเกตตัวเองครับว่าภาวะแบบนี้เขาเรียกภาวะความดันสูงฉุกเฉินแล้วและคุณต้องรีบไปโรงพยาบาล ถามว่าตัวเลขเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบครับ นี่คือตัวเลขที่คุณต้องรู้ครับคือมันสูงมากๆมากๆมากๆนะแต่ประเด็นเหนือสิ่งอื่นใดครับทุกคนครับมันอาจจะไม่ได้ตัวเลขคุณเชื่อไหมครับว่าตัวเลขบางคนหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบนี้อาจจะไม่มีอาการก็ได้ในคนที่เป็นภาวะความดันสูงเรื้อรัง แต่สิ่งที่สำคัญครับอยากผมอยากให้คุณสังเกตอาการดังห้าข้อดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งครับคุณจะมีปัญหาทางเอาผมแบบเอาแบบแรงที่สุดก่อนคุณมีปัญหาในเรื่องของ หัวใจครับ คุณจะมีภาวะแน่นหน้าอกครับอ่าหายใจลำบากครับผมมีอาการเหงื่อแตกเจ็บหน้าอกมีเป็นภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นได้นะคุณลองนึกภาพดูนะสมมติว่านี่เป็นเส้นเลือดของคุณแล้วความดันมันสูงขนาดนี้ความดันที่มันที่หัวใจเลือดที่หัวใจมันก็ทำให้มีปัญหาเรื่องหัวใจนึกภาพปะ นึกภาพปะงั้นอวัยวะที่หนึ่งคือในสับที่คุณต้องรู้คือเรื่องของหัวใจคุณจะมีภาวะเจ็บแน่นอก นะ อันที่สอง ไอ้ที่คนที่เป็นความดันสูงนานๆแล้วไม่ชอบรักษาอันนี้คือสำคัญมากแล้วเจอบ่อยมากคือภาวะที่สองครับคือภาวะทางสมองครับ ส่วนใหญ่ในสมองถ้าคุณเกิดภาวะความดันสูงมากๆส่วนใหญ่เกิดภาวะอะไรครับมีสองอย่างครับไม่สมองเส้นเลือดที่สมองตีบก็แตก นึกว่าแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นความสูงความดันสูงมักจะเป็นแตก คุณลองนึกภาพดูเส้นเลือดสมองแตกโป๊ะนะสมมติที่เป็นเส้นเลือดมามันมันสูงมากนึกภาพนะความดันน่ะ คุณลองนึกภาพดูสมมติเนี่ยอันนี้เป็นความอันนี้เป็นเส้นเลือดของคุณถูกไหมอันนี้เป็นเส้นเลือดเนาะแล้วคุณมีก็คือมี pressure ก็คือมีความดันที่สูงมากๆมันก็กระทุ้งที่เส้นเลือดถูกไหมครับ ถูกปะแล้วมันวิ่งที่ไปที่ปลายทาง ถูกปะแล้วเส้นมันเล็กมากๆนะเพราะว่ายิ่งไปยิ่งเส้นมันยิ่งเล็กถูกไหมครับทุกคนมันก็จะโป๊ะแตก สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อสมองขาดเลือดครับคุณสมองมีการแตกคุณจะเกิดภาวะอัมพฤกษ์อัมพาต เห็นไหม เห็นไหมนี่อันตรายมากเลยนะมันความเป็นสูงเนี่ยมันอันตรายขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ นึกภาพปะ นึกภาพปะนะงั้นภาวะอันที่หนึ่งคือ หัวใจอันที่สองคือสมองอันที่สามครับความดันที่เขาเรียกว่าความดันทำให้คนตาบอดครับแน่อันนี้ผมเอาจากพยาบาลผมเลยนะคือคืออย่างนี้ฮะคือความดันสูงมากๆเส้นเลือดที่ตามันเล็กนิดเดียวครับทุกคนภาวะที่ตามันจะเกิดขึ้นจะมีภาวะคือเหมือนเหมือนตามัวมองเห็นภาพไม่ชัดบางคนจะเป็นตาพร่ามองภาพซ้อนอะไรก็แล้วแต่ คืออยู่ๆอ่ะคุณมีภาวะแบบมีปัญหาที่ตาตาพร่ามัวอะไรเงี้ยอันนึงที่คุณต้องเช็คก่อนมีภาวะความดันสูงหรือเปล่า นึกภาพไหม นึกภาพไหมโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติคุณมีความดันสูงคุณจะมีภาวะปัญหา ปัญหาที่ตาได้ นะครับอันที่สี่ครับ ความดันสูงลงไตครับอ่ายังไงครับทุกคนก็เหมือนเดิมครับอันนี้เป็นสมมติว่านี่เป็นเส้นเลือดออกมาเนาะแล้วมันมาฟอกเลือดเราต้องมากรองที่ไตถูกไหมครับทุกคน อ่าเส้นเลือดมันก็จะมากรองที่ไตแล้วก็ผ่านไปไปเป็นปัสสาวะถูกไหม ลองคิดภาพดูว่าความดันสูงมันก็จะมาชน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 ที่วงกลวยไตไตได้รับการบาดเจ็บ แน่ๆครับคุณจะมีภาวะไตวายครับอาจจะเกิดภาวะไตวายได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ถามว่าสังเกตยังไงโหอันนี้พูดตรง โดยส่วนใหญ่ คนที่มีความดันสูงและเป็นภาวะโรคไตอ่ะเราอ่ะจริงๆในหนังสือมันเขียนแหละคุณอาจจะมีประมาณเรื่องของฉี่ออกน้อยลงปัสสาวะลำบากมีเบื่ออาหารมีคลื่นไส้อาเจียนแต่ถ้าที่หมอซันเจอคนไข้นะส่วนใหญ่ไม่มีอาการครับ โดยส่วนใหญ่คุณรู้ตัวอีกทีคุณไตคุณแย่แล้วครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณปล่อยให้ความดันคุณสูงนานๆสูงนานๆแล้วคุณไม่เคยควบคุมให้มันลง มีความเสี่ยง อ่าโอเคไหมโอเคไหมเคลียร์เนาะเคลียร์เนาะเพราะฉะนั้นอันที่สี่คือเรื่องของไต อันที่หนึ่งคือหัวใจอันที่สองคือสมองอันที่สามคือตาอันที่สี่คือไต อันที่ห้าครับอันนี้ส่วนใหญ่มักจะเกิดในคนท้องนะครับอ่าคนท้องคือเป็นผู้หญิงเนาะแล้วถ้าเป็นช่วงอ่าไตรมาสสุดท้ายในการที่ก่อนจะตั้งครรภ์จะมีภาวะแล้วภาวะ ผมจำจำชื่อภาษาไทยไม่ได้นะจำชื่อภาษาไทยเอาเป็นว่าเป็นภาวะความดันสูงขณะตั้งครรภ์แล้วกันนะนะความดันสูงขณะตั้งครรภ์ซึ่งมันภาวะเกิดได้มันเกิดจากฮอร์โมนในของโลกของเรามันกระตุ้นให้เส้นเลือดมันหดตัวก็เลยมีเกิดภาวะความดันสูงได้เพราะฉะนั้นคนท้องกลุ่มนี้ก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกัน วิธีเช็คคนท้องไงเวลาคุณหมอสูจะปรึกษาเขาจะบอกว่าคุณจะมีภาวะปวดหัวหรือเปล่ามีการตาพร่ามัวหรือเปล่านะมีการจุกแน่นใต้ลิ้นปี่หรือเปล่านี่คือสามอาการที่คุณหมอสูจะถามคุณถ้าคุณคุณท้องอยู่แล้วคุณสงสัยว่าคุณเริ่มมีภาวะความดันสูงมากในขณะตั้งครรภ์ อ๋อนึกออกละภาษาไทยเรียกครรภ์เป็นพิษอ่านะความดันสูงครรภ์เป็นพิษเกิดขึ้นโอเคไหมถ้าเป็นอย่างนี้ถ้ามันสูงเกินไปเขาจะกลัวเรื่องของการชักนะให้คุณรีบปรึกษาคุณหมอสูติกรรมพิจารณาที่จะอาจต้องเอาน้องออกมา เคลียร์ไหมทุกคนเคลียร์ไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้บอกอันความดันสูงเท่าไหร่อันตรายถึงชีวิต นะจริงๆอ่ะเมื่อกี้ผมบอกตัวเลขไปแล้วปกติหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบความดันสูงคือหนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบแต่ถ้าเป็นสูงมากๆเกินไปอันตรายมากคือหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบคืออันเนี้ยทางการแพทย์อ่ะเขาเรียกว่าสูงจนถึงภาวะวิกฤตแล้วยังไงก็ต้องรีบเอาลง โอเคไหมแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับแต่ที่เมื่อกี้หมอซันบอกโดยส่วนใหญ่ไอ้ห้าที่เมื่อกี้ห้าบอกห้าอย่างที่เมื่อกี้บอก ไอ้ห้าอย่างที่เมื่อกี้บอกอันเนี้ยบางทีคนไข้บางคนไม่ต้องสูงขนาดนี้ก็ก็มีอาการแล้ว บางคนนะที่หมอซันเคยเจอนั้นหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยสิบเป็นอาการแล้วครับเริ่มมีการจุกบริเวณของหน้าอกละนะนะหรือบางคนแบบแต่ถ้าพูดมันร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้คือเป็นสูงมากๆ คือคืออย่างนี้เวลาทางการแพทย์เขาจะมองเขาจะมองที่ตัวเลขด้วยอันที่หนึ่งเนาะอันที่สองเขาจะมองที่อาการ เพราะฉะนั้นบางทีอ่ะถ้าคุณปล่อยให้อาการมันมีมากเกินไปอ่ะมันจะแก้ยาก นึกภาพปะอันนี้อันตรายจริงนะอันนี้มาเตือนจริงนะเพราะฉะนั้นกลับไปที่คนไข้ของหมอซันเมื่อกี้คนไข้คนนั้นที่บอกไปกินยาแก้ปวดครับจนความดันโลหิตสูงมากเกินไปก็คือความดันมันกระตุ้นทำให้เกิดมีปัญหาทำให้เกิดเอ่อ ความดันโลหิตสูงได้อ่ะแล้วกันผมไม่ได้บอกชื่อยาแล้วกันเนาะไอ้ความดันไอ้ยาแก้ปวดเนี่ยทำให้ความดันโลหิตสูงได้คนไข้มีภาวะจุกแน่นใต้ลิ้นปี่เพราะว่าคนไข้กินยาแก้ปวดเกินขนาดปกติเคสนี้มันต้องกินแค่เม็ดเดียวเขากินสองเม็ดสามเม็ดกินเวลาปวดไงมันก็เลยสูงจนเกินไปแล้วปรากฏว่าเขาไปวัดเขาก็คือได้เกินร้อยแปดสิบ ร้อยยี่สิบ นึกภาพมาเขาก็เลยมีอาการผมก็เลยพิจารณาเรื่องของการหยุดเรื่องของยาตัวนี้แล้วก็ ใช้ในการเขาเรียกอะไรการฝังเข็มแก้ปวดแทนแบบนี้เป็นต้น โอเคไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นความดันเท่าไหร่อันตรายถึงชีวิตครับถ้าใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆมาให้หน่อยพิมพ์ว่าดีมากๆมาให้หน่อยนะครับแล้วถ้าสมมติเช่นเคยครับเพื่อไม่เป็นการที่คุณพลาดคลิปดีครับสำหรับคนที่ช่อง Facebook ครับคุณสามารถกดติดตามได้ที่ ดรซัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับสำหรับคนที่อยู่ในช่องของ YouTube คุณสามารถกด Subscribe ได้ที่หมอซันหมอฝังเข็มเพื่ออะไรครับเวลาหมอซันมีคลิปดีคุณจะได้เห็นเป็นคนแรกแล้วเราจะได้หายปวดไปด้วยกันวันนี้ขออนุญาตพูดเรื่องความดันหน่อยละกันพอดีมันมีคนทักมาโอเคไหมโอเคไหมแล้วใครมีคำถามอะไรคุณสามารถทักไปที่ ไลน์ at drsun ครับ ไลน์ at drsun ครับเผื่อเวลามันช่วยเหลือคุณได้มากขึ้น นะครับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันคนอื่นด้วยและก็อย่างเช่นเคยที่ผมบอกครับ ไม่อยากผ่านมาหาหมอซันครับเจอกันใหม่ที่ต่อไปสำหรับวันนี้สวัส ดีครับ บ๊ายบาย